Two ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ Two
สวัสดีครับพี่น้อง นานๆที่มาพ้อกันครับพี่น้อง วันนี้เสดิร์ดแบนอยู่ที่บุรีรัมย์ อยู่อำเภอนางรองนะพี่น้องเด้อพี่น้อง เอวันเอ อยู่ลานแสงตะเวนจ้านางรองบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง เก็บเช้าเก็บเช้า
เสียงตะวันลงคอไหลมันหอนตัวเราในสอนอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องที่ห่วง ไม่เคยสัก สัญญาเมื่อปีกาย ไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงที่หกน้องนา ทำเธอตาเหมือนกัน ไม่มาวันไอ้พ่อหัวใจโบต้องให้พ่อทำไมใจนะ สมัยยังไงก็บ่ดี อยากจะเส้นไหลเต็มกาย น้ำตา ในอาติลง ด้วยพอเด้คอยอ่อนเลยบ้าจงแข็งบนพนมมืออยู่ลงองค์ โอ้หลวงพ่อ ให้ท่านช่วยความรักโดยยืนยาวใจ ความรักมาลงเอา นอนคุกเข่ายิ้มมาได้ เลยบอกสัญญา มันออกมาพบรอบ ไอ้คนเกียชามาเกียชี อันนกดีน้องนี่ยังเมารอ บ่อยบ่อยคนโหมาว่าช้าก็ได้ขาดแฟนได้โหเริ่มอยู่สาวเพื่อนทางไหลลงหัวใจกันได้ได้บอกต้องที่ต้องกันมาบ่อยบ่อยมาแล้วมาไม่ต้องให้บอกแต่แม่แม่ได้บอกต้องบอกให้ใจ น้องก็เสียงตามตามบอกตาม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  ใส่ลงตัวพูดแม่โอ้พูดดังดังพูดมาได้มายังเป็นซ้ำซ้ำเราเออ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  เออ เอ
โอ้โอ้โอ้
ผู้จัดการค่ะ
บ่ตีบ่เว้า
บอสค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
บอสค่ะ
ทุกคนเด้อที่เข้ามานานๆที่ไลฟ์สดครั้งหนึ่งเด้อพี่น้อง วันนี้เสด็จแบนของเราอยู่ที่บุรีรัมย์ อำเภอนางรองนะครับ นานๆที่ไลฟ์สดไลฟ์สดบ่เปิดสร้างรายได้หรอกครับพี่น้อง เพลงลิขสิทธิ์เพลงลิขสิทธิ์ก็ ก็ไลฟ์ให้ดูได้ เพราะว่าบ่ได้เปิดสร้างรายได้
บ่ตีบ่เว้า ไผว่าเป็นเขาก็บ่ได้แค่ ถึงเจ้ารุนร้าวข้าวแม่ก็บ่เป็นหยัง เสียง คือ เก่า
บอสค่ะเบิกเงินแน่
หากคือเก่าล่ะถึงที่เขาก็ตาม รักสาวข้าวแม่ หนึ่งผลงานเพลงจากนะครับผมบอสโจยมนินทร์ครับ บุญวาสนาพบพ่อสาวเท่า ตกหลุมมักเจ้า ตั้งแต่แรกเห็นพอสิได้มองหลักมองเป็นพ่อจะเรียนถ้าหากเธอเย็นเพียงบ่มี รัก สี่สิบปลายไว้กำลังเอาบนมาบังคับนี่ยิ่งแก่ยิ่ง สี่ห้าสิบปลายบ่ใช่ประเด็นสำคัญ ขอรับอาสาพาใกล้ลูกจากทางกอดคำเดียวสั้นๆหลงรักสาวเฒ่าเฮ สาวเฒ่าจนยิ้ม
น้องนั้นยังบ่ได้มา
ยังสตาร์เห็นได้ กาดองเท่าไรสิใครน้ามาแต่
สวัสดีครับ
เลยเป็นลูกไม่ที่แม่คนที่ใจแอบ่ได้ตีทะเล แกล้งสาวเฒ่าดอกเด้อ เพื่ออะไรเด้อสาว เพื่ออะไรเด้อสาวยังได้เข้าไปสอนสอนผ่านมาด้วยผู้มาสอนก็ฟังมาสอนบางทีแสนอาสาก็แม่ปัญญาขอยกให้เจ้า ผู้งามสักเท่าไปแสนเพื่อ ไปแสน เยอะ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  อาสามข้าวแม่ มาสลาพร้อมพ่อสาวเฒ่า ตกหลุมมักเอาตั้งแต่แรกเห็น
สบายดีสบายดี
ขอสิได้มองละขอเป็นบอยเวนถ้าเธอเห็นยังบ่มี ใคร สี่สิบปลายไอ้กำลังหนาวมันมาบักเราดีแค่ยิ่งมัน สี่ห้าสิบปลายว่าใจประเด็นสำคัญ ขอรับอาสาทางให้ลูกสาวทางบอกเดียวสั้นๆหลงมาสาวเฒ่า สาวเฒ่ายอดเยี่ยมยังที่สตาร์เทศมา กระดองเพื่อไทยสิไข่มามาแต่ เลยเป็นลูกไม่ที่แม่ที่ใจแดงบ่ได้ตีทะเล แกล้งสาวเฒ่าดอกเด้อ เพื่ออะไรเด้อสาว เพื่ออะไรเด้อสาวอยากให้เจ้าไปสอนผ่านผู้ผู้สอนว่าสอนผู้สอนบางทีสกันอาสาก็ไม่ยาขอยกให้เจ้า ผู้งามสักเท่าไปแสน ไปแสน เยอะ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  ผลงานเพลงในล่าสุดระบบจากบอสโจโยมาลีนะฮะ สามพระแอร์ จบตอนสาวระบบเสียงพวกเราครับวันนี้พวกเราทีมงานสาวน้อยสนุกแอนครับ
ครับ เช็คซาวซาวเช็คเด้อพี่น้องอยู่ร้านแสงตะเวนจ้า อำเภอนางรองนะพี่น้องเออไผอยู่ใกล้ มาให้กำลังใจเสด็จแบนนะครับสาวน้อยเสด็จแบนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่ยังเข้ามาติดตาม สี่สิบคนแล้วนะครับพี่น้อง นานๆที่ก็สิได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้อง บางโอกาส ตอนนี้ก็เฮาสิได้ขึ้นคืนที่สี่ทุ่มเนาะครับ อยู่ร้านแสงตะเวนจ้าเนาะครับอำเภอนางรองบุรีรัมย์ตอนนี้เฮาเช็คซาวด์นะครับ น้องนัดบ่ทันได้มา น้องนัดบ่ทันได้มาฮอดร้านใหญ่เด้อพี่น้อง โต๊ะเต็มเลย โต๊ะจองก็เยอะแล้ว เป็นผับเปิดเนาะ ผับเปิดนี่หน้าร้านพอดีบ่ได้เห็นพี่น้องทักทายกันหลายมื้อหลายเว็นโดนนานที่นะครับ นานๆที่ได้ไลฟ์สดเทื่อ ครับผมเดือนนี้งานหลายอยู่
ใจเธอหรือเปล่า
เพราะว่ามันหมดฝนแล้ว
ทุกเดือนเธอคิดถึงเขาทุกนาที
เดือนนี้ก็
รักที่ได้จากเขา ฉันยังเก็บเอาไว้อย่างนี้ก็เคยมีเยื่อใยใจให้เขาอีกเลย ได้คบกันมาทำไม จะมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่ฟังหา ว่าเธอกำลังเป็นคนหาของใครหรือเปล่า ทำทำไมมันเหงารู้ดี ทางใจ หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ หัวใจ เอ่ยมาสักคำได้ไหม ใจหายข้องใจเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า หากฉันนั้นเป็นได้ก็เพียงแค่เงา เตือนความเหงาที่เกิดจากเขาคนนั้น ก็เพี รู้ว่าเรา จะเสียเวลาไปทำไมกันก็ตอบให้ชัด ดียังไงก็ไม่ได้ใจ แต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นคนทานของใครหรือเปล่า รักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่ง ห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ มาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า แต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นคนทานของใครหรือเปล่า รักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ มาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า จะได้หายข้อง
สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะพี่น้อง ตอนนี้กำลัง check sound sound check อยู่ที่ ลานแสงตะเวนจ้าบุรีรัมย์นะพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจกันนะครับ
เขาก็
ไอ้อยู่ใกล้แถวบุรีรัมย์
โอเคครับ
พี่น้องลำปลายมาศแถวใกล้เคียงบุรีรัมย์นะครับนะครับ อำเภอนางรอง อยู่ที่ร้านแสงตะเวนจ้านะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับพี่น้อง นานๆที่ไลฟ์สดนะครับเช็คซาวด์แล้วแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้ไป ไปพักแล้วครับเพราะจะมาขึ้นในช่วงที่ทุ่มไป สนน่าจะอยู่รถ เอาพี่น้อง เอาสำเนียงก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีโอกาสจะไลฟ์สดให้เบิ่งต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ